ขอให้ทุกท่านนะครับพี่น้องทุกท่านยืนขึ้นนะครับยืนขึ้นนะครับยืนขึ้น
รู้ตัวแล้วรวยแล้ว ให้ดังอีกหน่อยคน
เรียนท่านประภัส สุทธสุทนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านอนุรักษ์กิริมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กับผมนายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดสูง ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ประสบการผ่านโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริในวันนี้ นะครับเพราะว่าเรื่องของความเสียหายจากโรคระบาดลัมปีสกินนะครับวันนี้พวกเรา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
50,250 บาทครับ
เคารพครับสำหรับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีพี่น้อง เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายทั้งสิ้น 6,146 ครอบครัว ความเสียหายนะครับโคกระบือ 6,743 ตัว มีนาคม 2564 ครับเป็นครั้งแรกที่เกิดในประเทศไทยครับที่พระนมไพรร้อยเอ็ดครับ
อยากจะเล่าถึงความลำบากและก็ทุกคนเสียหายทำไมล่าช้า พี่น้องครับ เรามาร้อยเอ็ดเป็นครั้งแรก ตอนเกิดลัมปี้สกิน ต่อจากนั้นก็ไปขอนแก่น ในตอนนั้น โลกนี้ไม่มีใครรู้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องที่เรา ไม่สามารถป้องกันได้ปศุสัตว์หลายคนก็ได้รู้จากลูก กว่าเราจะชี้แจง กว่าเราจะเริ่มป้องกันได้วัคซีนไม่มีก็ขอพูด พี่น้องคงจะจำได้ ตัว เราก็มาแก้ว่า ให้ห้า ขอเรียนว่าการขอเงินครั้งนี้ยากลำบาก เพราะมันต้องมีการประกาศภัยพิบัติหนึ่ง หลักฐาน นะครับบางคนก็มี บางคนไม่มี คราวนี้เงินเนี่ยเป็นเงินของท่าน บอกเลยว่า เราถกเถียงกันมาก เรื่องหลักฐานไม่อย่างนั้นกรมบัญชีกลางเขาไม่ยอม ตอนสุดท้ายกรมบัญชีกลางเห็นใจ เขาต้องการเลี้ยงกุ้งฝอยเพราะน้ำมันปล่อยเจาะไป15 เมตร ถึงน้ำเลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือส่งเสริมให้เลี้ยงรับซื้อ
เกษตรได้ครับ โครงการเนี่ยกระทรวงเกษตรโดยกรมปศุสัตว์เป็นตัวแทนของกระทรวงใน
เปิดแมสเลยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ ขออนุญาตท่านรัฐมนตรีและก็คุณปรีพรเอื้อไพจิตรและก็ท่านระพีพงศ์สุริมาศนะครับมอบ
ความอย่าง
เนี่ยก็เขารู้ตรงนี้ ผมขอร้องท่านผู้ว่าว่าท่านใดก็ต้องมานั่ง
ทางกรมปศุสัตว์นะครับ ได้มามอบเงินให้กับเยียวยากับพี่น้องที่ สูญเสีย วัวของเขาที่เป็นโรคลัมปีสกิน เป็นจังหวัดสุดท้ายและมากที่สุดถึง118 ล้าน นะครับมีผู้เสียหายได้รับการเยียวยา 6,000 กว่าครัวเรือน วัวที่เสียชีวิตไปก็ 6,000 กว่าตัวเหมือนกัน โดยได้รับอัตราช่วยเหลือเยียวยาอัตราใหม่ ซึ่งเป็นที่พอใจของเกษตรกรจาก 6,000 ก็เป็น 13,000 จาก 11,000 ก็เป็น 22,000 อย่างเงี้ยแล้วก็ตัวสุดท้ายอายุมากกว่า2 ปีก็คือ 20,000 เป็น 35,000 เกษตรกรพอใจในการเยียวยาครั้งนี้และครอบครัวหนึ่งถ้าตายมากกว่า1ตัวไม่เกิน5ตัวเราก็ให้ งานนี้ต้องยอมรับว่าที่ล่าช้าก็เนื่องจากว่าเกษตรกรไม่เข้าใจในการนำหลักฐานมาชี้แจงกับ ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดต้องเปิดภัยพิบัติถึง2 ครั้งแล้วก็มีการเปลี่ยนรายละเอียดกันอีกแต่อย่างไรก็ตามด้วยความตั้งใจจริงของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องเขาก็ช่วยเหลือเต็มที่ ถึงแม้จะช้าแต่ก็มา ก็ได้สสอนุรักษ์จุลิมาศเป็นคนประสานงานเรื่องงบประมาณ ไม่อย่างนั้นยังมาไม่ทันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกฝ่ายทุกหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือในวันนี้ก็คิดว่าเราก็พยายามให้ ปศุสัตว์จังหวัด ไปปรามหรือไปป้องกันอีกอย่าให้เกิดลัมปีสกินรอบที่2ถ้าเกิดอีกคราวนี้มันจะไปยาววันนี้เรามีวัคซีนเราสั่งวัคซีนมาอีก6 ล้านโดส เพื่อมาฉีดให้กับวัว นะครับทุกตัวทั้งประเทศ นะครับวัวเราก็มีเกือบ10 ล้านแต่เราได้มา6 ล้านเนี่ยก็พยายามฉีดให้ครบ ทุกจังหวัด อันนี้ ครับขอบคุณ